เตะหิน มานา ไปนาก่อนไปข้างล่าง
ได้กินฟางเงี้ยตอนเล็กเนาะ
<laughs>
มะม่วงเราจะไม่มีดอก
ที่ไปที่นู่นเลยไง
นั่นแหละเลาะห้วยไปถึงนู่น แม่เขาปลูกต้นมะม่วงไปสุดแดนเลย ฟากโน้นก็ใช่ แต่
อ๋อเขานั่ง
เขามาลอกห้วยก็เลยลอกไปตามนั่น ลอกไปตามนาเราที่มันเป็นห้วยเก่า
มีค่าทำไมเอารถโม่เอา
รถโม่เอายัด โม่ ไหนมันทำเตาถ่าน <laughs> ทำเตาถ่าน
โอ้ได้ฐานใส่อยู่
ทำกี่วันแล้วนะ
นู่นนานั้นนะทำเอง แต่ที่นู่นนู่นนาสุดกอไผ่
คิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงนาก็มานา
มีปลาเดี๋ยวประทะ
นาทางอีสานหน้านี้มันก็จะแห้งแล้งเนาะ
จับเอา
แต่ เรามีความผูกพัน เราก็ต้องอยากมาค่ะ อยากมา เพราะคิดถึง
แล้วมันเป็นห้วยยาวแต่มันลึกเป็นสระ
ไม่ค่อยลึกแล้ว เพราะว่าควายมันลง ตอนแรกมันก็ลึกอยู่ ที่เขาลอกตอนแรก
ไม่มีอะไรหรอกเพราะมัน
เขาลอกตอนแรกมันก็ลึกอยู่
ไม้ขาวๆ
เอาควายไปไว้ไหนอะ มันเอาควายไปไว้ไหน
ถ้าหัวมันเหลือ เรามองหาควายอยู่นี่
ควายไปผูกไว้ไหน โน่นหรือเปล่า
ข้าวก็คอใหญ่อยู่นั่นน่ะ
โน่นหรือเปล่า โน่นหรือเปล่าตาเล็ก ใช่ไหม
มันแม่นควายอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ก็ดีหัวปวก ควายที่มันก็ต้องกระดุกกระดิกตัว
ไม่มีน้ำแล้วมั่ง
นะมันมีเป็นไร
มันแล้งแล้วเนาะ
มันก็ใส่เบ็ดใส่ก้านกินอยู่
มันหน้าแล้งแล้ว มันไม่มีน้ำแล้วมั่งอ่ะ เพราะยังมีอยู่ ยังมี
มันว่ามีแต่ภาพน้ำ2-3 ตัว จะมาจะใส่ นี่ไงสระ
อ๋อ
โผล่หัวขึ้นมาให้เด่นโดดตะคุบออก
มันตื้นแล้วเนาะแต่ก่อนมันลึกกว่านี้เนาะ
มันเอาควายไปไว้ใส่
ป้า Yuphin มาเลาะนาป้า Yuphin ค่ะ มาอีสาน ก็คิดถึงบ้านขอเวลา แวบมานา อันนี้เป็นห้วยค่ะที่เขาลอก ในลอกผ่ากลางนาเลยนะ เพราะว่าเป็นห้วยเดิมมันเป็นห้วยเล็กค่ะ ตอนนี้พอเขามาลอกมันก็จะใหญ่มันแต่ก่อนมันลึก แต่พอควายลงเรามีควายเนาะ ควายลงมันก็จะ พังตลิ่งมันก็จะพังมันก็จะตื้น หลายปีแล้วค่ะเป็น10-20 ปีแล้ว มีบัว โอ้ยบัวเต็มเลยบัวนี่มันก็จะตื้นนะ มีไผ่ฝรั่งแสงอาทิตย์ตั้งแต่สมัยของทักษิณ
ห้างไอแมนนั่นแหละมันลมพัด
แต่เขาก็มาเก็บ
ไม่ทำต่อมันรู้นี่เลย
เอาหม้อแบตกลับแล้วแต่อันนี้เขาไม่เก็บค่ะ แผ่นพลังแสงอาทิตย์เขาไม่ได้เก็บ อันนี้ห้างมันโค่น แม่ก็เลยรื้อตอนนั้นยังเป็นห้างอยู่เนาะ เคยถ่ายลงอยู่ อันนี้มันลมพัดค่ะลมพัดหลังคาปลิวก็เลยรื้อ มีเวลาแค่ ไม่กี่วันพรุ่งนี้ก็น่าจะเดินทางกลับค่ะ ก็เลยขอเวลาหน่อยเอาพ่อเข้าอาทิตย์พ่อเข้าธาตุแล้ว ก็ จะกลับแล้ว พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว ก็ขอเวลามา เลาะนาหน่อย นาทางอีสาน นาบ้านเราก็จะเป็นแห้งแล้งเนาะหน้าแล้งก็จะเป็น แล้งๆมีแต่ตอซัง เอาไว้ให้ควาย กินค่ะมีควายอยู่ตัวหนึ่ง ไว้ให้ควายกินหน้าแล้งควายก็ ล่ามไว้ตามนี้เนาะ ก็จะกินฟางตามนี้แหละ อันนี้เป็นโต่งค่ะ โต่งเป็นต้อนเนาะทำหลายปีแล้ว ก็ทำ เวลาน้ำมามันก็จะไหลเข้าตรงนี้แหละค่ะ ไหลเข้าตรงนี้ ก็ดักปลาไว้ โพงพางเนาะทางนั้นเขาเรียกโพงพาง นะน่าจะใช่นะ นี่เป็นห้วย ก็จะมีปลาอยู่นะคะมีปลาอยู่ปลาธรรมชาติ มีปลาบัว ปลาบัวนี่ก็ขึ้นเองเหมือนว่ามันลอยมาจากที่อื่นแล้วมันก็แพร่ ค่ะ ต้นอะไรเนี่ย
มะม่วงแก้วนี่
มันตายเลยอันนั้นม่วงป่า ต้นนั้นม่วงป่า
มะม่วงนั่นเฮาแล้วบ่ติดจักซ้อเลยโอ้ติดอยู่
ต้นไอ้นั้นตายแล้วมั้ง
ต้นอะไร
ต้นไอ้ หมักเม่า
เนี่ยยังมาตายกันนั่นนี่
มะเม่า ไม่มีอะไร <laughs> มีแต่ หญ้าฟาง แห้งๆนี่แหละอีสานหน้าแล้งก็จะเป็นแบบนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้เนาะนะเด่นนะแรงเนาะ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
เลี้ยงควายเลี้ยงวัว หากินก็หากบหาเขียดตามตะฝั่งนี่แหละ หาหอยคุด เขาก็ พอหน้านี้เขาก็กะมานะก็มาเลี้ยงควาย ย้ายควายแต่ก่อนมีควายเนาะ
นู้นไปเลี้ยงหนองลาดทางนู้นไกลๆก็ไล่กลับมา
เขามองไปทีไรเขาว่าควายอยู่นู่นมันเอาควายไปไว้ไหน มีนกกระเหว่าด้วยเนาะ กระเหว่าอยู่ เนี่ยไอ้ต้นมะม่วงต้นนี้ไอ้ขิงมัน อันนี้ก็มะเม่าหรือเปล่าเนี่ยอ๋อมะปางมะปางต้นนี้มะปาง
มะเม่ากันนั่นเอง
มะเม่ารู้จำได้อยู่ ไปขึ้นบน ไม่มีอะไรมี โอ้อันนี้ต้นอะไรนะมะหดขาเนี่ยยังอยู่เนี่ยมีดอกด้วย อยากได้เม็ดมันไปปลูกนะหดขาเนี่ย มันไม่ตายง่ายๆนะ หมักหดขา
ไปถอนกิ่งถอนก้านออกหมดมือหอดโฮม
เพียงลมมันพัดเนี่ยลมมันยกไปหลังคาไปก็เลยรื้อออก
ไม่บ้านที่ลือมาน่ะเฮ็ดนะไม่เฮ็ดอันนี้ เสาก็มีแล้ว
ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยเดี๋ยวอันนี้ก็กองไว้นี่ไม้นี่ก็กองไว้นี่ปวกกินนะอีกหน่อยนี่ ดู อันนั้นก็หงายไว้ ตะปูก็เสียวเสียว
โอ้ยประตูห้องน้ำบักอาดรูดออกแล้ว โอ้ตาย แค่นี้ก็ได้ปะ เอาเถอะใหญ่แล้วเฮ็ดเอาเองอยากได้ดีก็เฮ็ดเอา มาเด็ดเนาะ เดี๋ยวมา รับ อะไรทุกอย่างก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้รับแล้ว
เราก็ดิ้นพอเราแล้ว เนี่ยหลักควายไม่มีหลักแต่ควายไม่เห็น
ควายมันเอาไปไว้ไหน
มันบ่เป็นควายแล้วนะโพนหมาแล้ว แม่นควายนี่เลย ถ้าเดี๋ยวต้องเฮ็ดบ่มันบ่อยู่แล้วเรียกปลากินแล้ว
ปีนี้น่าจะเอาคนเกี่ยวคะนายังดีอยู่
รถเกี่ยวคูโบต้าก็ไม่รถ
ถ้าเอารถเกี่ยว นี่คะนาหายไปเป็นช่อง
หายตัวมันเอารถไถมาดันออกโคตรพ่อโคตรแม่มันบอก คูโบต้ามันขึ้นไม่ได้มันมีคอม รถไถใหญ่กว่าแล้วก็หว่าน แล้วก็ปั่นตรงนั่นเราลง หว่านแห้งหว่านรอฝน มันก็ดูมันก็งามดีอยู่เนี่ยข้าว
งามดีอยู่
ฝั่งนั้นเอาไปทำมันว่ะแทนที่จะทำข้าวแล้ว4-5 ดิ้ง เนี่ยถ้าดำสองผมเนี่ยเดือนกว่านะฝั่งนู้นด้วย เดือนจะ10 วัน เอาควายไถควายคาดแล้วก็ไปส่งลูก ไถแล้วก็ไปส่งลูกกลับมาคาด ไม่พินก็ถอนกล้า ถอนมาแล้วก็มาไปดำ ไปปลูก ชีวิตแต่นั้นโทษนั้นตอนที่สู้ชีวิตโอ้ จะถอยไม่ได้ลูกสองคน บักแม่มันผูกควายไว้ใส่ ควาย คุณสายคือมองบ่เห็นควาย
บ่แม่นมันหงายท้องละบ่ โอ้
ขึ้นสูงป่ะ
มีไหม
มอง ปั๊บเข้าตากันอีก
ใครหล่น
หมาจิ้งจอกก็เยอะ ทำไมฉันอยู่คงเป็นพันๆอย่างนี้
มองไปเหมือน
ใช่บ่อนั่นแหละน้ำ หลายตอน
โอ้ยมันไม่งาม
โอ้ย หมาบอกมา
ต้นอัน พุทรามัน เป็นลูกไหมเนี่ย
หามาไว้ไหมอยู่
เอาน้ำฮดให้แม่นะ เอาไปเอาแม่เอาขี้ควายใส่ไปเมื่อบัดนี้
ไปเมื่อ
ของขาคน
อีฝรั่งเอออีฝรั่ง
อะไร
หมาตัวนี้มันคือหมาฝรั่ง
อัน มันแห้ง แม่ล้อม
เอาเมื่อบ่อันนี้เอาเมื่อบ่แม่
อันไหน บ่
เอาออกมาอย่างสาร
มันเอามาออกมาจากใส่บุนี่
<coughs> เอาออกมาเห็นยัง
บอจะจัดไหม
อ๋อ
มันอันนี้มัน
ว่าจะบ้วนดินในไอ้นี่
นะ
เอาขี้ควายบ้วนดินในไอ้ ปะพี่คือบ่เด็ดเอา
อันเต้า
เด็ดเอาหยาง
ฮะ
เด็ดเอาหยาง
กามานี่แดงนี่แล้วไปเห็ดล่ะ
เอาไปเห็ดหยาง
เอาให้กินเด็ดเห็ดนี่
เห็ดจังไร
หมากแดงๆแล้วเอาไอ้แช่น้ำไว้นี่เด็ดเอาหมากแดง